สมุนไพรใส่เลย ปลากดคัง ใส่ปลากดคัง เกลือผงปรุงรสใส่เลย ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ปลา เขือเทศ พริกแห้ง ใส่เลย
ที่เดินร่วม
เนี่ยข้าวต้มปลาเนี่ย
แสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ ก็ไม่เคยมีจนเลิกมองหา แต่แล้วก็มี
ตบท้ายด้วยเบียร์เย็นๆหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เข้ามา หรือเธอ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
แคม
หรือเธอคือ
แคมปลาบึก
ที่ฟ้ารักและพูด
บ้านเราหาหมื่นสามชั่วโมงนะ
ถั่วร้อน
เดี๋ยว อันนี้ว่าอากาศ โอ้
ฮ้อน
ปลาสลาม